วันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่มาเปิดตู้กาแฟของเรานะคะ
สร้างภาพสร้างภาพ
เพราะว่าวันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะ ดูสิค่ะ เงินเงินทั้งนั้นเลยนะคะ คือพูดง่ายๆว่าอาทิตย์หนึ่งได้ขนาดนี้ อาทิตย์หนึ่งได้ขนาดนี้นะคะ เป็นการลงทุนที่บอกตรงๆเลยนะคะ ลืมไปเลยนะคะคำว่าขาดทุน เพราะว่ามีรายได้เข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันเลยนะคะ มีความสุขมากเลยนะ กับการที่แบบว่านับเหรียญสิบบาทนี้นะคะ บอกตรงๆว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะ
นี่เยอะเยอะเยอะ
ธุรกิจนี้นะคะ คือธุรกิจตู้กาแฟหยอดเหรียญอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Coffee นะคะของเรานะคะ วันนี้นะคะเรามานับเงินกันแค่อาทิตย์เดียวนะคะ น่าจะได้อยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะคะ เพราะเราบอกตรงๆนะคะ ธุรกิจนี้นะ ถ้าใครรีบลงทุนนะ รับประกันเลยนะคะว่าการคืนทุนเนี่ยนะคะ ขึ้นอยู่ที่ทำเล อันนี้ทำเลดีก็จะทุนคืนทุนไวแน่นอนค่ะ สี่เดือนคืนทุนละ ไม่มีการทำธุรกิจไหนนะคะ ที่ว่าคืนทุนไวได้ขนาดนี้เลย แล้วก็มีความสุขด้วยนะคะ ในการที่ต้องมานับเหรียญนับเงินทุกๆวันนะคะ เงินเข้ากระเป๋าทุกวัน สโลแกนของเราคือเอ่อหลับก็ได้เงินหมื่นนะคะ ตื่นก็ได้เงินแสนนะคะ ถ้าใครสนใจธุรกิจแฟรนไชส์ของเรานะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ